ก็เป็นวันแรกที่เราได้มาเรียนทางทีวีนะครับเป็นสิ่งแปลกใหม่อันหนึ่งซึ่งเกิดในพศนี้นะครับสำหรับผู้สอนวันนี้วิชานันทนาการของศูนย์นครปฐมศาลายานะครับก็ประกอบด้วยผศสุวิทย์สว่างโรจน์ผศสงกรานต์ขุนทิพย์ทองและผมผศอิสรหัสโชยเถียรนะครับเราก็จะเริ่มสอนเป็นขั้นตอนขอให้นักศึกษาศึกษาตามขั้นตอนลำดับการสอนของเราเป็นขั้นตอนไปแต่เมื่อการสอนเสร็จแล้วรูปแบบเสร็จแล้วนักศึกษาจะต้องเอาไปปฏิบัติและอัดคลิปส่งรายงานการปฏิบัติมาให้ผู้สอนในแต่ละคนในแต่ละช่องของเอ่อ ห้องผู้เรียน เราจะตรวจให้คะแนนตามสิ่งที่นักศึกษาทำเช่นครั้งนี้เราสอนในวันที่ในในวันศุกร์ที่ที่อะไรนะ วันศุกร์ที่แปดเพราะนั้น วันศุกร์หน้า งานที่ท่านรับวันที่แปดไปท่านต้องส่งก่อนวันศุกร์หน้านักศึกษาทุกคนทราบนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ส่งผลงานก็จะไม่มีจะส่งย้อนหลังไม่ได้แต่ต้องส่งตอนทุกครั้งทุกครั้งไปนั่นแสดงว่านักศึกษาได้ศึกษาตามกระบวนการที่เราต้องการ แต่ถ้านักศึกษาส่ง ไม่ส่งมาถือว่านักศึกษานั้นไม่เรียนตามกระบวนการเพราะฉะนั้นให้นักศึกษาบอกเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้าไลน์ให้เข้ากลุ่มเข้าไลน์ให้เรียบร้อยด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคครับสำหรับชั่วโมงแรกวันนี้จังหวะ begin ในจังหวะ begin นั้นจะเป็นจังหวะเพลงห้องเพลงสองสี่จังหวะ begin จะประกอบด้วยจังหวะห้องเพลงสองสี่เสมอกันคือหนึ่ง สอง สามจังหวะที่สี่เราจะไม่ปรบมือนะครับจังหวะที่สี่จะไม่ปรบมือดูใหม่นะครับจังหวะของ begin นั้นคือหนึ่ง สอง สามจังหวะที่สี่ไม่ปรบมือแล้วก็เริ่มหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเช่นนี้เสมอไปจังหวะ begin นั้นเราใช้ในการพัฒนาบุคลิกภาพในการเดินเพราะนั้นบุคคลที่ เดินหรือต้องการการเดินที่มีร่างกายที่สมบูรณ์ตำแหน่งร่างกายที่ดีเราก็ใช้จังหวะนี้เป็นการช่วยเสริมให้เดินดีขึ้นดูนะครับการเดินคือการที่เราเริ่มจากการที่ใช้เท้าซ้ายก้าวเป็นหลักเดินตามมองหน้า นะครับ นี่คือการเดินเช่นเดียวกันการถอยหลังก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะของการเดินโอเคไหมครับต่อไปเรามาดูว่าจังหวะของ begin เดินอย่างไร จังหวะ begin ดูนะครับดูด้านข้าง เราเริ่มจากเซตซ้ายเซตซ้ายคือเซตที่ผู้ชายเสมอนั่นคือการที่เริ่มออกด้วยเท้าซ้ายจังหวะการออกที่แรกพักขาซ้าย พักขาซ้าย เริ่มโดยการก้าวเท้าซ้ายนับหนึ่ง นะครับก้าวเท้าขวานับสอง ก้าวเท้าซ้ายนับสาม หมดจังหวะ เพราะนั้นจังหวะหมดจังหวะแล้วนี่คือการจบเซตของ begin คือเซตซ้าย ต่อไปเซตขวาเซตขวาคือเซตที่เราพักขวาดูนะครับพักขวาเป็นเซตที่เริ่มจากของผู้หญิง วิธีการเดินเซตขวาคือการถอยหลังเริ่มจาก หนึ่ง น้ำหนักตกเท้าหลังนะครับ สอง และสามเช่นเดียวกันเห็นไหมครับนี่คือกระบวนการสองเซตคือเซตซ้ายและเซตขวา โอเคไหมครับทีนี้ต่อไปเรามาดูว่า ในการเดิน เดินง่ายๆ วิธีการเดินเราจะใช้การเดินหน้าหลังปกติคือซ้ายและขวาก่อนเช่นเราเริ่มพักซ้ายเดิน หนึ่ง สอง สาม ขวาหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการเดินของเราเอาง่ายๆโอเคไหมครับ
อ่าหลังจากเมื่อกี้นี้เราได้ดู basic เบื้องต้นของการเดินจังหวะ begin แล้วนะครับคราวนี้เวลาเรา จะเดินในการลีลาศมันจะต้องมีเสียงเพลงเข้ามาประกอบนะครับเดี๋ยวจะเปิด เพลงให้นักศึกษาฟังนะครับแล้วทุกคนฟัง เสียงดนตรีที่มันเสียงหนักไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสหรือเสียงกลองนะครับถ้าเราฟังจับจังหวะได้นะครับ ทุกคนลองปรบมือตามนะครับเสียงเบสเสียงกลองปรบมือแค่สามครั้งนะไม่ใช่ปรบมือ อะไรพอได้ยินเสียงเบสปุ๊บสมมุติว่าเปิดเพลงมาปุ๊บเราได้ยินเสียงเบสเราก็ปรบมือหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังแล้วทุกคนลองฟังดู อ่าทุกคนฟังเสร็จนะตอนนี้นะได้ยินเสียงเพลงลองฟังเน้นตรงเสียงเบส นะลองฟังเสียงเบสนะครับพอเราจับเสียงเบสได้ลองดูนะ ตึง จะลองปรบมือให้ดู พอเราปรบมือได้ใช่ไหมครับจับจังหวะได้เสร็จลองดูนะครับ นะดูนะ อยู่กับที่เฉยๆกัน อ่า ถ้าทุกคนทำอย่างนี้ได้เดี๋ยว figure ต่อไปเราก็จะทำได้นะครับให้ทุกคนจับจังหวะให้ได้แค่นั้นเองนะครับย้ำนะครับเสียงเบสเสียงหนักๆนะครับแล้วเราปรบมือตาม นะครับทดสอบดู ถ้าเราฟังตรงนี้ได้เดี๋ยวเราเต้นได้
สวัสดีครับนักศึกษาต่อไปครูจะสาธิตการเดินเซตซ้ายและเซตขวารวมกันต่อเนื่องกันนะครับระหว่างเซตซ้ายเดินหน้าเซตขวาเดินถอยหลังนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเคลื่อนที่ไปตาม ภูมิประเทศหรือพื้นที่ฟลอร์ที่เราเต้นไม่อยู่กับที่ขยับไปเรื่อยๆดูตัวอย่างนะครับ เริ่มจากการนับจังหวะให้ตัวเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามได้นะครับ หนึ่ง สอง ครับนี่เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่นักศึกษาต้องฝึกนะครับ
โอเคนะครับตกลงนักศึกษาก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ารูปแบบของการเดินใน Begin Basic ขั้นแรกคือทำอย่างไร อาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่นักศึกษาเห็นนั้นเป็นขั้นตอน นักศึกษาสังเกตไหมครับว่าเวลาท่านอาจารย์ท่านอาจารย์สงกรานต์เดิน เดินตามระบบของเพลงเราจะมีการปลบจังหวะเพราะฉะนั้นจังหวะในการปลบมันจะลงพร้อมกับจังหวะของการก้าวเท้าเสมอ นักศึกษาจะต้องเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกับเพลงตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อการเมื่อเพลงหยุดนักศึกษาคงจะไม่ต้องยกเท้ามาชิดหรือต่างมาชิดนี่คือกระบวนการการวางรูปแบบของการเดินที่ถูกต้องเพราะนั้นบุคลิกภาพของเราจะดีขึ้นตรงนี้เอง จากคลิปอันนี้ทั้งหมดจากกระบวนการสอนนี้ทั้งหมดนักศึกษาจะต้องศึกษาและ อัดคลิปตัวเองทั้งหมดในรูปแบบที่เหมือนกันนะครับพร้อมกันทั้งหมดและส่งมาให้ ครู นะครับภายใน ก่อนวันศุกร์หน้าก่อนวันศุกร์หน้านักศึกษาเข้าใจนะครับเพราะนั้นคนที่ส่งมาก่อนศุกร์หน้าเท่านั้นเราจึงจะรับแต่คนที่ส่งข้างหลังวันศุกร์หน้าแล้วเราไม่รับเพราะวันศุกร์หน้าเราก็จะเริ่มเรียนแบบฝึกต่อไปเรื่อยๆเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนคงจะเข้าใจตามที่ครูบอกขอบคุณครับ ดูตัวอย่างงานที่ต้องทำส่งนะคะสิ่งแรกเลยเธอง่ายๆเลยแม่ลูกก็คือดูนะคะ สิ่งสิ่งแรกง่ายๆเลยคือนะคะหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสวยงามมากแค่นี้เธอสวยงามแล้วต่อมาเพลงนะคะ เมื่อเพลงเมื่อเปิดเพลงเข้ามาเธอฟังนะคะ ฟังจังหวะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามต่อไปนะคะเราก็เอาจังหวะกับการเดินเข้าประสานกันโดยที่การเน้นของตัวเองกันไปได้คือหนึ่ง สอง สามพักซ้ายหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 สอง สามต่อไปเคลื่อนที่ เห็นไหมคะ เมื่อเริ่มได้แล้ว จังหวะไม่ใช้ โอเคไหมคะ พอเข้าใจไหมลูก งานที่เธอต้องส่งครูพอเข้าใจยังลูกว่าเราส่งแบบไหนที่ส่งมาให้เพราะฉะนั้นขั้นตอนกระบวนการที่เราสอนทั้งหมด คุณก็ต้องต้องส่งมาให้ครูเป็นแบบนี้ต่อต่อบุคคลต่อบุคคลนะคะถ้าเป็นชายหญิงเหมือนกันต่อบุคคลนักเรียนคงจะทราบเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ